สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวันกกกจะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย ครับพ่อยอดบุรีรัมย์นะครับ เลขของเด็กน้อยแฝด ในโค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นไขมาแล้วนะครับ ในวันที่ 16 ธันวาคม 66 นะครับ ที่ได้แจ้งให้ตามไปฟัง นำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลที่กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้ให้ตามไปฟังพร้อมๆกับผมนะครับ ตามผมมานะครับ
ชมทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข เด็กน้อยแฝดจับลอตเตอรี่กับเลขความฝันของพ่อยอดนะคะ พ่อยอด ความฝันของเพิ่นนะคะท้ายๆคลิปเพิ่นจะบอกว่ามีคนมาบอกนะคะ เป็นเลข3ตัวหางเดียวนะคะสำหรับเด็กน้อยแฝด3คนนี่จับลอตเตอรี่ใบที่เยอะที่สุดนี่คือ30ใบนะคะ แล้วก็รองลงมาจะ20ใบหรือ15ใบใบที่เพิ่นจับหลายที่สุดลอตเตอรี่นี่30ใบที่เด็กน้อยแฝดจับนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์หรือพ่อยอดบุรีรัมย์งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะคะ
ครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ
พ่อ สวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อหนูอยากโทรมาถามแนวทางของเด็กน้อยแฝดเขาจับลอตเตอรี่บ่ค่ะ
ครับเขาจับอยู่ครับ
จับตัวใดค่ะพ่อจับหลายตัวบ่
จับไอ้ ชุดก้อนเขาให้มาเขา จับไอ้71เนี่ย30 กว่าใบแล้ว
71 30ใบ เรามีตัวอื่นอีกบ่พ่อ
ครับ ตัวอื่นก็มีไอ้ อะไรนะผมก็ลืมเดี๋ยวดูข้อมูลก่อนครับ <laughs> ไม่ได้เอามาอยู่ข้างในครับ ผมรอคอยตั้งนานว่าไม่ นี่หมดแต่ติดธุระอะไรเนาะถึงได้นานเนี่ย นึกไม่เลยครับ
มี71แล้วมีตัวใดแน่พ่อ
571
571
ครับเดี๋ยวนี้ทุกคน
อยู่ค่ะ
โอ้ผมลบเสียงเลยไม่ได้เปิดเสียงมัน
มี 571มี571มันบ่ค่ะพ่อ
ครับ ครับจับ71นี่ประมาณ30 กว่าใบแล้วแล้วก็571ครับ
เลข
3 ตัวแล้วก็2 ตัวก็16 716ครับ
7 716
ครับ
116นี่ได้ใบ
แล้วก็
16นี่ได้จักใบพ่อ
อะไรครับ
16นี่เพิ่นจับลอตเตอรี่จักใบค่ะ
ประมาณ20ใบครับแล้วก็ไอ้716แล้วก็16แล้วก็571แค่นี้แหละครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ให้70มาด้วยครับ
อ๋อ70
ครับ
70นี่จับลอตเตอรี่จักใบค่ะ
ประมาณ10กว่าใบครับ15ใบครับ
อ๋อ15ใบ
มัน3คนนะ
อ๋อเด็กน้อย3คน สรุปว่าใบที่จับหลายที่สุดคือ71มันบ่ค่ะพ่อ
ครับ71จับเยอะที่สุดเลยครับ
16นี่จับประมาณ20ใบ70นี่จับ 15ใบสรุปว่าแนวทางของพ่อความฝันยังบ่ทันฝันแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ ครับยังมาทันฝันครับถ้าฝัน ก็จะรีบส่งไลน์ให้ทันทีเลยครับ
สรุปว่าคลิปนี้มีตาเด็กน้อยแฝดจับลอตเตอรี่ ใบที่จับหลายที่สุดคือ71 30ใบ
ครับ
30กว่าแต่ว่านนทิยาลงแค่30ใบ แล้วก็
ครับ
16 716นี่ประมาณ20ใบ70ประมาณ15ใบนนทิยาลงซ้ำนี่มี สรุปว่าเลขเขามีแค่3คู่มี71มี16กับ70ตัวที่เน้นหนักที่สุดคือ71แม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับ
แต่ว่าความฝันของพ่อยอดนี่ยังบ่ทันได้ฝันแม่นบ่ค่ะ
ครับยังครับ แต่มันจะมีเสียงลางๆบอกอยู่ครับเมื่อคืนนะ
เพิ่นบอกว่าจังใดค่ะพ่อ
บอกว่า753กับ53ครับผม
ค่ะพ่อ
เสียงเหมือนเสียงผู้ชายครับ
ความฝัน พ่อยอดฝันนี่เป็น753บ่ค่ะ
ครับแล้วก็53
753แล้วก็53เพิ่นบอกสองรอบบ่พ่อ
ครับ ครับบอกแค่นั้นเลยครับ
ฝันตอนฝันเมื่อคืนหรือฝัน
ฝันเลยเมื่อคืนเนี่ยใกล้จะสว่างแล้วแต่มันได้ยินแต่เสียงครับ
สรุปว่าคลิปนี้จะมีเลขเด็กน้อยแฝดจับลอตเตอรี่กับเลขความฝันของพ่อน่ะจะเป็น753กับ53ประมาณ
ครับ
เช้ามื้อเลขออกหรือจังใดพ่อจังจะโทรมาอีกรอบนึง
ครับ
ถ้าบ่ฝันเราก็แล้วไปเลยเป็นบ่ค่ะคลิปนี้
ครับ
สรุปว่าเด็กน้อยแฝด3คนจับลอตเตอรี่ใบที่หลายที่สุดคือ71หรือ571นี่30ใบ แล้วก็
ครับ
716น่ะ20ใบ 70
ฉลองปีใหม่แบบสุด
ใบความฝันของพ่อยอดนี่ มีผู้ชาย เสียงผู้ชายมาบอกคือ753นนทิยาก็ลง753กับ53ตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ครับตรงกลางครับ
อ๋อขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อยอดหรืออาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เฮาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ ทุกคลิปทางช่องเฮานี่ถ่ายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสำหรับ แนวทางของพ่อยอดหรืออาจารย์ยอดนะคะสำหรับผู้ใดรอแนวทางของ แม่น้องระดาเลขเจ้านายก็ถ่าจักหน้อยเด้อค่ะใจเย็นๆนะคะเฮาก็ตามให้อยู่นะคะบ่แม่นว่าจะบ่ตามนะคะ ค่ะบ่เกิน คิดว่าบ่เกินมื้อนี้นะคะ จะรู้เรื่องว่า จะเป็นตัวใดเพิ่นจะให้หรือบ่ให้นะคะเพิ่นจะมีแนวทางให้ FC เป็นตัวใดนะคะ ใจเย็นๆนะคะนนทิยาก็ตามอยู่บ่แม่นว่าตามนะคะ เพราะว่าทุกครั้งนะเพิ่นจะ ปล่อยมือเลขออกนะคะ แนวทางของ เจ้านายแม่น้องระดาปล่อยมือเลขออกหรือ ก้อนเลขออกแค่มือเดียวนะคะมื้อนี้ก็เพิ่งจะวันที่14นะคะใจเย็นๆนะคะนนทิยาตามให้นะคะ สรุปว่าคลิปนี้แนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ เด็กน้อยแฝด3คนเพิ่นจับลอตเตอรี่ให้นะคะ ใบที่เยอะที่สุดคือ71หรือ571เนี่ยนะคะ30ใบ แล้วก็รองลงมานี่ก็จะเป็น716 20ใบนะคะ70คือ15ใบนะคะ แนวทางความฝันของพ่อยอดนะคะพ่อยอดฝันว่ามีผู้ชายมาบอก753นะคะ หรือ53นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของเด็กน้อยแฝดหรือความฝันของพ่อยอดอาจารย์ยอดนะคะโชคโชคมันมันเฮงเฮงปังปังค่ะ
ครับกับวางไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของเด็กน้อยแฝดในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับคนในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เด็กน้อยแฝดโค้งสุดท้าย จับลอตเตอรี่30ใบ พ่อยอดกับฝันใน3ตัวนะครับเมื่อวันที่16ธันวาคม66นะครับ เด็กน้อยแฝดจับ สลากให้571นะครับ30ใบนะครับ716อีก20ใบ 70นี่15ใบนะครับ71นี่30ใบนะครับ กับ16อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็พอยอดฝันนี่ก็ได้753นะครับ กับ53นะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ที่เพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ